สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเรานั้นมีวัตถุประสงค์คือต้องการเสริมสร้างความรู้การดูแลสุขภาพของคนเราทุกคนนะครับเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงส่งเสริมสุขภาพให้ปราศจากโรคภัยและเข้าใจระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยนะครับดำเนินรายการโดยหมอสมศักดิ์เทียมเก่านะครับเป็นอายุรแพทย์ระบบประสาทประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคลมชักนะครับ โรคลมชักคืออะไรครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยเห็นคนที่ชักนะครับชักมีอาการเกร็งกระตุกของแขนขานะครับมีการกัดฟันนะครับมีการตาเหลือกค้างที่คนทั่วไปรู้กันว่าโรคลมบ้าหมูนะครับก็เลยเข้าใจว่าโรคลมชักก็คือโรคลมบ้าหมู ผมอยากจะทำความเข้าใจใหม่นะครับโรคลมชักคือโรคซึ่งเกิดจากกระแสไฟฟ้าในสมองเนี่ยทำงานไวผิดปกตินะครับซึ่งกระแสไฟฟ้าในสมองเนี่ยนะครับถ้าเกิดความผิดปกติของที่สมองที่ทำหน้าที่ส่วนใดก็จะแสดงอาการผิดปกติออกมาในหน้าที่ส่วนนั้นผมยกตัวอย่างนะครับถ้าสมองส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องความจำถ้ามีอาการชักออกมาก็จะกลายเป็นมีอาการลืมนะครับจำไม่ได้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ถ้าสมองส่วนนั้นทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องควบคุมกำลังของขานะครับถ้ามีอาการชักก็จะเป็นอาการเกร็งกระตุกหรือว่าชาของขาที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้น ถ้าเรามีความผิดปกติของสมองส่วนที่การมองเห็น อาการชักก็จะเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นเช่นอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะเห็นภาพผิดปกติไป ถ้าสมองส่วนที่ควบคุมการได้ยินก็อาจจะได้ยินเสียงที่ผิดปกติไปซึ่งอาจจะไม่มีเสียงแต่ก็ได้ยินเสียงนะครับฉะนั้น โรคลมชักก็คือโรคซึ่งเกิดจากกระแสไฟฟ้าในสมองนั้นทำงานผิดปกติคือไวผิดปกติ ก่อให้เกิดอาการผิดปกติทางระบบประสาทเกิดขึ้นซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของสมองที่มีส่วนผิดปกตินั้นๆนะครับและมีอาการเป็นซ้ำซึ่งทุกๆครั้งที่เป็นซ้ำนั้นจะมีลักษณะที่คล้ายกันหรือเหมือนกันนะครับและโรคลมชักส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเอง และหยุดเองนะครับซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีปัจจัยกระตุ้นก็เกิดอาการชักเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาการชักนะครับ ตั้งแต่2ครั้งขึ้นไปเราก็เรียกว่าโรคลมชักหรือมีอาการชักเพียง1ครั้งแต่มีรอยโรคในสมองและมีโอกาสเกิดชักซ้ำเราก็จะเรียกว่าเป็นโรคลมชักนะครับฉะนั้นอาการที่พบบ่อยของโรคลมชักคืออะไรครับอาการชัก ที่พบบ่อยนะครับก็มีตั้งแต่1แบบชักแบบชนิดที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คืออาการชักแบบลมบ้าหมู ก็คือจะมีอาการเกร็งนะครับทั้งตัวของคนไข้ ทั้งแขนและขาลำตัว ต่อมาก็จะตามด้วยอาการกระตุก นะครับ ซึ่งในขณะที่เกร็งหรือกระตุกเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีอาการส่งเสียงร้องออกมานะครับ อาจจะมีการกัดฟันนะครับ และมีอาการตาเหลือกค้าง บางคนก็อาจจะมีอาการปัสสาวะราด ถ้า ก่อนที่จะมีอาการเนี่ยไม่ได้ปัสสาวะเป็นเวลานาน เรียกว่ามีน้ำปัสสาวะเนี่ยอยู่ในกระเพาะปัสสาวะจำนวนมาก เมื่อเรามีอาการชักแบบลมบ้าหมูก็คือหมดสติ กล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดออกนะครับ ก็ทำให้มีปัสสาวะ ราดได้นะครับ อาการชักแบบที่2ที่อาจจะพบก็คือพฤติกรรมที่ผิดปกติ นะครับ เช่น การเคี้ยวปาก การถูมือ แล้วก็เดินไปมา โดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย ซึ่งเราดูคนไข้เนี่ยนะครับ เหมือนกับเขาจะรู้สึกตัว แต่ถ้าเราเข้าไปเรียกเขาเนี่ย เขาจะไม่ตอบเรานะครับ เขาไม่สามารถหยุดการเคี้ยวปาก การถูมือ หรือการเดินไปมา หรือการทำพฤติกรรมที่ผิดปกติต่างๆเหล่านี้ได้ จนกว่าอาการชักนั้นจะหยุด เขาถึงจะ ควบคุมพฤติกรรมต่างๆเขาได้ ซึ่งขณะที่เกิดอาการนั้นเนี่ย คนไข้ จะ กึ่งรู้ตัวกึ่งไม่รู้ตัวนะครับ คือไม่หมดสติ หรือเหมือนกับการชักแบบลมบ้าหมู อาการชักแบบที่3ก็คืออาการนิ่ง นั่งนิ่งเหม่อลอยนะครับ อาจจะมีกระพริบตาถี่ๆบ้าง ซึ่งอาจจะพบในเด็กจนกระทั่งถึงอายุวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ เหมือนเด็กที่นั่งเหม่อใจลอยเนี่ยนะครับ แต่ว่าจะเป็นระยะเวลาไม่นานจะไม่เกิน 45 วินาที อาจจะมีการกระพริบตาถี่ๆเกิดขึ้น ได้ อาการชักแบบอื่นๆ เช่น อาการคล้ายนอนละเมอ ก็คือนอนกลางคืนแล้วดิ้นไปมาโดยที่ไม่รู้สึกตัวนะครับ แบบอื่นๆ เช่นเดินเดินมาอยู่ดีๆ ก็ล้มลงไปก็คือหมดพลังของกล้ามเนื้อนะครับ ก็ล้มลงไปกับพื้นทันทีนะครับ หรือมีอาการกระตุกทั้งตัวโดยที่ไม่รู้สึก โดยที่ความรู้สึกตัวนั้นเสียไป อย่างนี้เป็นต้น หรือมีอาการเกร็งกระตุกของแขนหรือขาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งขณะที่อาการเกร็งกระตุกนั้น คนไข้รู้สึกตัวทั้งหมด แต่ไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวนั้นๆได้นะครับ อันนี้คืออาการชักที่พบบ่อย ถ้าเราแบ่งอาการชักออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ จะเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อาการชักในขณะที่ชักนั้นหมดสติ แบบที่2ก็คือในขณะที่มีอาการชักนั้น ผู้ป่วยรู้สึก ตัว นะครับ อาจจะสมบูรณ์ 100% หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ย้ำใหม่นะครับ การชักนั้นมี2แบบ แบบที่1ก็คือในขณะที่มีอาการผิดปกตินั้นผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวเลย 100% เช่นการชักแบบลมบ้าหมู นะครับการชักแบบนั่งนิ่งเหม่อลอย การชักอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในขณะที่ชักนั้นรู้สึกตัวดี และ อีกแบบหนึ่งซึ่งยังอยู่ในกลุ่มที่2นะครับก็คือรู้สึกตัวแต่ไม่สมบูรณ์นะครับเช่นการชักแบบพฤติกรรมที่ผิดปกติเป็นต้น แพทย์จะวินิจฉัยอาการชักได้อย่างไรครับอันที่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือ จากอาการที่คนที่เห็นเหตุการณ์หรือญาติหรือพ่อแม่ได้เล่าอาการผิดปกติของคนไข้หรือของลูกให้หมอฟังว่ามีลักษณะ ผิดปกติแบบใดและเข้าได้กับการชักแบบไหนหรือไม่ลักษณะสำคัญของชักก็คืออาการนั้นจะเป็นขึ้นมาเองและหายเองและเป็นซ้ำได้ซึ่งทุกๆครั้งที่มีอาการนั้นจะมีลักษณะอาการคล้ายกันหรือเหมือนกัน นะครับฉะนั้นก็คือจากอาการที่เล่า อันที่สองก็คือจากการได้เห็นคลิปวิดีโอที่ คนเห็นเหตุการณ์นั้นได้ถ่ายมาหรือจากกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ ดีที่สุดก็คือการได้เห็น และแพทย์จะวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองเพื่อยืนยันว่ามีอาการชักจริงหรือไม่ แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับการตรวจส่วนใหญ่การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนั้นมักจะตรวจในขณะที่ อาการหายไปแล้วคือเป็นปกติ ก็อาจจะพบหรือไม่พบความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าสมองก็ได้ประมาณ50%ฉะนั้นถ้าคนไข้มีอาการเหมือนและเรามาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองเราพบว่ามีคลื่นชักอันนี้ก็ยืนยันได้ว่าน่าจะเป็น อาการชักหรือโรคลมชักได้จริง แต่ถ้าอาการเหมือนแล้วมาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองไม่พบฉะนั้นเขาก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นโรคลมชักแต่ถ้าอาการไม่เหมือนแต่ต้นเราจะไม่ตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะครับถ้าอาการไม่เหมือนแต่ต้นเรามาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองก็อาจจะพบความผิดปกติได้ 2-3% ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่เรียก ว่าเขาเป็นอาการชักหรือโรคลมชักนะครับ ฉะนั้นเมื่อใดควรพบแพทย์อันที่หนึ่งก็คือเมื่อมีอาการครั้งแรกก็ควรจะต้องมาพบเลยครับแต่ว่าอาจจะมาพบตอนที่หายดีแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าการชักส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอยู่ประมาณ 1-2 นาทีไม่เกิน3นาทีเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็หยุดหายฉะนั้นตอนที่ชักเนี่ยเราควรจะให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างดีซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีว่าปฐมพยาบาลอย่างไรไม่ใช่ระหว่างชักนั้นเรารีบตกใจรีบอุ้มลูกแล้วก็รีบขับรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางได้เพราะเรารีบไม่มีสติอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้น เมื่อชักครั้งแรกก็ควรจะต้องพามาพบแพทย์เลยครับแต่ตอนที่ คนไข้ที่ชักนั้นหายดีแล้วก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากหยุดชักก็พามาพบแพทย์ ได้นะครับหรือการชักนั้นเกิดอุบัติเหตุเช่นชักและล้มหัวแตกก็มาหาหมอเพราะอาการหัวแตกหรือมีอุบัติเหตุกระดูกหักแขนหักต่างๆเหล่านี้ เมื่อมาถึงแพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับถ้ามาถึงโรงพยาบาลยังชักอยู่แพทย์ก็จะให้การปฐมพยาบาลและให้ยาระงับชัก กับคนไข้ นะครับ เมื่อแพทย์ซักประวัติข้อมูลต่างๆแล้วตรวจร่างกายแล้ว แล้วก็อาจจะได้เห็นถ้าเด็กมีอาการชักเกิดขึ้นหรือคนไข้นั้นชักให้เห็นที่โรงพยาบาลหรือมีคลิปวิดีโอซึ่งถ่ายโดยเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายนะครับปัจจุบันจะได้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือค่อนข้างมากถ้าแพทย์เห็นแล้วว่าใช่แพทย์ก็จะวินิจฉัยเลยว่าเป็นโรคลมชักหรือไม่ใช่โรคลมชักนะครับ เสร็จแล้วแพทย์ก็จะตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วแล้วก็จะต้องเจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุของอาการชัก และจำเป็นที่จะต้องตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือตรวจ MRI สมองขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลนั้นมีเครื่องมืออะไรนะครับแล้วก็มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการตรวจ MRI สมองถ้าเราสงสัยว่าจะมีความผิดปกติของการชักซึ่งเกิดจากสมองส่วนกลีบขมับนะครับหรือสมองส่วน temporal lobe คือสมองส่วนขนาดเล็กๆเนี่ยแพทย์ก็จะส่งตรวจ MRI นะครับแต่ถ้า โรงพยาบาลนั้นไม่มี MRI ก็อาจจะตรวจ CT สแกนก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็ดูรอยโรคถ้าเราเห็นรอยโรคเลยเราก็ทำการรักษาสาเหตุร่วมด้วยเสมอ นะครับฉะนั้นการรักษาที่สำคัญก็คือ 1. การให้ยากันชักเพื่อ ป้องกันการชักซ้ำหรือลดโอกาสการชักซ้ำ อันที่2ก็คือการหาสาเหตุว่าโรคลมชักนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุของโรคลมชักนั้นอาจจะเกิดจาก เนื้องอกในสมอง เนื้อสมองอักเสบมีแผลเป็นอยู่ในเนื้อสมองนะครับเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับ หรือความผิดปกติตั้งแต่เกิดนี่เป็นต้น งั้นย้ำใหม่นะครับการรักษาก็คือต้องให้ยากันชักและแก้ไขสาเหตุที่เป็นตัวก่อให้เกิดโรคลมชัก ผลการรักษาโรคลมชักนั้นดีหรือไม่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าโรคลมชักนั้นรักษาไม่หายคือจะเป็นหายหายตลอดจริงๆแล้วต้องบอกว่าโรคลมชักเป็นโรคซึ่งมีการรักษาได้ผลดีค่อนข้างสูงก็คือ100คนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยนะครับ เมื่อทานยากันชักไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะ1หรือ2ชนิด ก็จะตอบสนองดีต่อการรักษาประมาณ55% ถึง60% จะเห็นว่า55หรือ60คนเนี่ยหายจากการทานยาเพียง1หรือ2ชนิดการทานยาต่อเนื่องนั้นต้องเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 2-3 ปีเป็นส่วนใหญ่ นะครับจะมีคนไข้อีกส่วนหนึ่งนะครับประมาณสัก 30% ที่ต้องใช้ยากันชักหลายชนิด และ ตอบสนองต่อยากันชักแต่ไม่หายก็คือยังมีอาการชักบ้างแต่การชักนั้นลดลงค่อนข้างดีแต่จะมีประมาณ 5-10% ซึ่งไม่ตอบสนองต่อยากันชักไม่ว่าจะเป็น2ชนิด3ชนิด4ชนิด นะครับกลุ่มเหล่านี้อาจจะเป็นที่ต้องให้รับการรักษาโดยการผ่าตัด นะครับส่วนในกลุ่มที่คนไข้มีรอยโรคอยู่ในสมองอย่างชัดเจนเช่นเนื้องอกในสมองนี้ก็จะผ่าตัดตั้งแต่ต้นเพื่อรักษาโรคที่เป็นสาเหตุด้วยนะครับคราวนี้มาถึงเรื่องที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเราเห็นคนไข้ที่ชักแบบหมดสติโดยเฉพาะแบบลมบ้าหมูทำอย่างไร เรามักจะถูกคุณพ่อคุณแม่ถูกคุณครูที่โรงเรียนหรือเห็นในภาพยนตร์ในทีวีต่างๆว่าเวลาที่มีไข้ชักเรามักจะทำ2อย่างอันที่1ก็คือหาวัสดุแข็งๆนะครับงัดปากคนไข้เพื่อไม่ให้คนไข้กัดฟันกัดลิ้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเสมอเช่นการกดแขนกดขาเพื่อไม่ให้คนไข้ชักนะครับหรือแบบที่3คือปั๊มหน้าอกคือปั๊มหัวใจเหมือนคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้น ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง3วิธีที่ทำอยู่เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่เราจะช่วยเหลือคนไข้ที่มีการชักแบบลมบ้าหมูชักเกร็งกระตุกทั้งตัวและหมดสติก็คือจับนอนลงในที่ที่ปลอดภัยนะครับถ้าเขาชักอยู่ในท่านั่งเราก็จับเขาค่อยๆประคองลงถ้าเขาชักอยู่ในท่านอนเราก็ต้องดูว่าอยู่ในเช่นกลางถนนเราก็ต้องการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือ ของที่จะเกิดอันตรายได้ก็จับเขาห่างออกมาแล้วก็พยายามจับเขาตะแคงตัวนะครับเพื่อไม่ให้เกิดลิ้นตกหรือสำลักน้ำลายไม่จำเป็นต้องไปงัดปากนะครับไม่จำเป็นต้องไปกดแขนขาไม่จำเป็นต้องไปปั๊มหน้าอก แต่ถ้าผู้ป่วยขณะที่ชักนั้นอ้าปากอยู่และเรากลัวว่าผู้ป่วยจะกัดฟันถ้าเรามีวัสดุที่นิ่มๆได้นะครับเราก็เอาไปใส่ในช่องปากของคนไข้ได้เพื่อป้องกันการกัดลิ้นแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนไข้ที่ชักแบบลมบ้าหมูเนี่ยมีโอกาสกัดลิ้นน้อยครับประมาณ 4-6% แค่นั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาการที่ชักอยู่ก็จะเป็นประมาณ 90-120 วินาทีก็คือประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาทีมักจะไม่เกิน3นาทีแล้วก็หยุด นะครับในภายหลังจากที่เขาหยุดเนี่ยเขาอาจจะมีรู้สึกว่ามึนงงนะครับ ปวดหัว แล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะจะจำเหตุการณ์ไม่ได้นะครับเราก็คอยให้ความมั่นใจอย่าให้เขาตกอกตกใจนะครับแล้วก็ดูว่ามีแผลอะไรเกิดขึ้นที่ไหนหรือไม่ในระหว่างที่ชักเพื่อจะได้ทำการดูแลปฐมพยาบาลต่อเนื่องได้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเขาชักนานเกิน5นาทีเราคงจะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยการโทรศัพท์1669หรือใช้แอปพลิเคชัน Fast Track เพื่อให้รถพยาบาลมารับ นะครับถ้าเรานำส่งเองเนี่ยเราก็ต้องตั้งสติดีๆอย่าขับรถเร็วจนกระทั่งฝ่าไฟแดงหรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ การชักอีกแบบหนึ่งคือชักแบบที่พฤติกรรมผิดปกติเดินเคี้ยวปากถูมือเดินไปมานะครับแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเรียกเขาหรือเขย่าตัวเขาแต่เราเดินประคองเขาไปเรื่อยๆ ประคองเพื่อไม่ให้เขาเดินไปที่ถนนประคองเพื่อไม่ให้เขาเดินไปที่บันไดประคองไม่ให้เขาเดินไปที่ประตูหรือหน้าต่างเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเขาก็จะเป็นอยู่ประมาณสัก 45-90 วินาทีแล้วก็หยุดเป็น นะครับหยุดหายเองพอเขาหายเนี่ยเราก็ ดูแลเขาต่อให้เกิดความมั่นใจนะครับนะอย่าให้เขาเกิดความรู้สึกอายหรือตกใจนะครับ การรักษาโรคลมชักเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มต้นจากการทานยากันชักนะครับยากันชักมีหลายยี่ห้อมากแพทย์ก็จะเลือกยากันชัก ตามชนิดของการชักที่มีและโรคร่วมหรือยาร่วมที่เราใช้อยู่นะครับก็คือต้องเป็นยาซึ่งได้ผลดีในการชักแต่ละชนิดและยานั้น เกิดผลเสียกับเราน้อยมากหรือตีกับยาชนิดอื่นที่เรากินอยู่น้อยที่สุด นะครับการกินยากันชักคุณหมอก็จะเริ่มให้ขนาดต่ำๆก่อนแล้วก็จะค่อยๆปรับเพิ่มทุก2หรือ4สัปดาห์จนกระทั่งถึงขนาดที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ถ้าไม่ชักเลยก็จะให้ทานยากันชักเนี่ยไปนานอย่างน้อย24เดือนหรือ2ปีนับจากการชักครั้งสุดท้ายฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าถ้าเมื่อไม่ชักไปแล้ว6เดือน8เดือน10เดือนเนี่ยเราต้องกินยากันชักให้สม่ำเสมอปฏิบัติตัวอย่างสม่ำเสมอถ้าเรารักษาไปถึงปีนึงแล้วกลับมาชักใหม่เราก็ต้องเริ่มนับ1ใหม่นับอีก24เดือนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับฉะนั้น ถ้าเราทำตัวได้ดีการปรับพฤติกรรมเช่นไม่อดนอนไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีความเครียด นะครับ ทานยาครบสม่ำเสมอทุกวันตรงตามเวลาก็มีโอกาสหายขาดประมาณ 60% อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับฉะนั้นอันนี้คือการรักษาโรคลมชักมีข้อสงสัยอีกมากว่าโรคลมชักในผู้ใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกับชักในวัยเด็กหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน ในเด็กที่เป็นไข้แล้วชักตั้งแต่อายุ6เดือนถึง6ขวบเนี่ยนะครับเราไม่เรียกว่าเป็นโรคลมชักมันเป็นภาวะไข้แล้วชักก็คือสมองของเด็กตอนนั้นเนี่ยอายุขนาดนั้นเนี่ยยังพัฒนาการได้ไม่เต็มที่พอมีไข้ไข้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการชักเราก็เรียกภาวะไข้ชักซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องว่าโตขึ้นแล้วจะเป็นโรคลมชักหรือโตขึ้นแล้วจะมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าเด็กที่ไม่ใช่เด็กที่ไม่มีอาการชักไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคลมชักในภาพรวมนะครับว่าโรคลมชักคืออะไรมีกี่ชนิด เราจะต้องตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือไม่อย่างไรนะครับต้องทานยากันชักเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นและวันหลังนะครับวันต่อๆมาเราจะมาคุยกันต่ออีกในการรักษาโรคลมชักแต่ละชนิดโดยเฉพาะฉะนั้นถ้าผู้ฟังต้องการทราบเรื่องอะไรมีข้อสงสัยส่งคำถามและคำแนะนำมาได้ที่ Facebook นะครับ สมศักดิ์เทียมเก่า SOMSAK เว้นวรรคนะครับ TIAMKAO หรือ Line ID สมศักดิ์ด็อกเตอร์ SOMSAK DOCTOR พิมพ์ต่อกันเลยนะครับหรือที่อีเมล somtia@kku.ac.th นะครับ .th นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับต้องติดตามว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับโชคดีทุกท่านครับ